สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ แอดก็ได้เดินทางไปงานบ้านดงไลค่ะ ไปก็ไปได้ยินเพิ่นร่วมโซกันเรียง เลขอยู่ค่ะ ไปพ้อแม่น้อยกันหาเพิ่นร่วมกำลังโซกันกับพ่อพี่บุญอยู่ว่าหลานเพิ่นบอกเลขเพิ่นว่าบอกตัวใดออกตัวนั่นค่ะ สำหรับงวดนี้หลานเพิ่นบอกตัวใดก็มาไปฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ
ขึ้นมาโทรศัพท์จนดอก
ห้าพันรวย
เออ อัน พ่อใหญ่อหย่างสามสิบล้านนั่น สามสิบล้านแม่นๆมาถึงว่าสามสิบสามสิบงวดแล้วว่าสั้น
อ่า
งวดนี้แห้งคักว่าสั้น คอยรับประกันเลยเลขมาเก้า
มีให้เสียให้บ่มีหน้าขายหน้าบ่มาซื้อ
เออ เมืองมันคักกว่านี้นาเลขสองตัวนึกกล้วยกล้วยกูตัวมัน ข้าวขึ้นมาโอ้พอไป ไล่ไปซื้อเขาก็ ออกมาจากอยู่ใสวันนี้มันมีหอดห้าคนรถศูนย์มึงเด้อสันเนาะ มีไปคิดบัญชีเพิ่นอยู่
เลขว่าถือสิไหมนี่มัม
ขนาด
เออ
ไอ้บอกเนาะอาจารย์นี่ไงบอกบอกไปนั่นไปนั่น บ่ถือ บ้านนี้แท่นที่เสียนเจ้าซื้อนะ ว่ารุ่นก็บอกว่าอาจารย์นั่นอาจารย์นี่บอกว่าก็ไปซื้อเขา
อืม
ทั้งทั้งที่บอกว่าถือ
มาบัดนี้คัน
มันเป็นไง
ว่าถือจังใด
คันเลขออกแล้วเขียนแล้วไล่มา
อันจังว่าเว้ากันเมื่อวาน
ว่าไล่มาตรงมานี่เตี้ยโอ้ออก
เออตรง
เมื่อวานเว้ากันกับตู้ถืออยู่ตู้ถือกับมากับกับยายรัดมา มาหามาหากันเลยเว้ากันให้ให้กันฟังเพิ่นสิมาหาพ่อใหญ่ทองพ่อใหญ่ทองถือกงวดร้องหันได้ละสิบตัวอยู่ก็ฝันเรา
นี่นี่ มันมาไล่มาไล่ออก
มากับว่าเห็นกันดอก ได้เว้ากันเลี้ยงเลขอันเลี้ยงแล่นเขาเฮี้ยนเขา
เงื่อนไขมันเจอเนี่ย
โอ้เขาวันน้องบัวพ่อใหญ่ทองได้สิบตัวเขาเฮี้ยนอีสมอีสมอ่าวสามน้องพ่อใหญ่ทอง
อันนี้ก็อันนั้น เล่นเล่นนี่มันเขาที่ไหนนี่ถือว่า บางที่บอก
บ่รู้มันเขาเฮี้ยนเขาอีสมมันเขามันเขาเกตศูนย์มันก็เต็มตรงแล้วพ่อ
อื ม
บัดนี้มันเขาเฮี้ยนเขาเฮี้ยนเขางูนาน้อมนี่มันเขาหลังบ้านเด้บัดนี้
ถือว่ากับสาม อืม
มันก็คิดว่าเลขเป็นเลขล่างแต่วันเลขบ้านห้าศูนย์
เขาทั้งหลังก็ตีกลับกันแล้วเลขกลับ
ยังว่าว่าอยู่เลขห้าศูนย์ บ้านเลขที่บ้านเพิ่นน่ะ ก็บ่แน่
ต้องที่เลขบ้านเลขที่ที่อายุบอกไม่หยัง
พ่อใหญ่ทองเราฝันว่าเราขับรถ ขับรถคันของเราเราว่า มันข่อยฝันบ่ฮึบ่มันข่อยฝันซั่น ข่อยว่า
อันนี้ก็
ข่อยขับไปตามไม้
อันนี้ก็ย่างมาตรงกันนี่
ขับไปตามไม้ว่ารถบุ่มบ่ซั่นไปหาเบิ่งบ่มีดิ บัดนี้มื้อนั้นมันพาขี่ไปวัดแหม พ่อใหญ่ทองมีนั่งอยู่ นาทีนาทีรถเจ้าคือบุ่มแต่ไปเบิ่งทางบ่เห็น
ตีเลขได้ยังไง
แล้วก็ซื้อเลขกลับหลังซื้อตัวหลังมันแล้ว หกเจ็ดเจ็ดหก
ทะเบียนนะ
หกเจ็ดเจ็ดหก
อันก็ลูกลูกไอ้น้ำเนาะ อันพ่อที่ฐานว่าท่าน ที่ฐานให้ลูกมาหา เมื่อรุ่นมาฝันว่าลูกมาหา
อืม
มาว่าว่าได้บอกกันยังดอก มาแล้วบัดสิไปก็ได้เอาเงินให้สามสิบบาทซื่อๆบ้านเลขที่หก หกศูนย์สามบาทนี่
น้องอ้อยว่างที่นี่บัดนี้เนาะน้องอ้อยเพิ่นว่างที่นี่บัดนี้อีพ่อต้องเสียน้องอ้อย
นั่น
พระเจ้าอยู่หัวมาบอกน้องอ้อยว่าซั่นพ่อต้องเสียอ้อยเด้อ
เออ
หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งพะนะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
การไอ้รายการที่สี่มันซื้อรถ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งมันก็ราชการที่สิบแมันบ่
อืม
มันจังไหนจะคนโลดไปว่าของสั้นไหม
มันก็สิฝันแหล้วเด็กหน่อยมันก็ฝันตัว
พระเจ้าอยู่หัวมาหาอ้อยแหมมาบอกอ้อยแหมว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งแหม
บอกบอกกันโตเลย
บอกตรงๆแหมมันว่าอีพ่อต้องเสียอ้อยเด้อไอ้นี่มันบอกเลข
อายุเท่าไหร่
น้องอ้อยมันบอกเลขถึงตลอด
ใช่ไหมอายุเท่าไหร่
อืม
มันก็เข้าโรงเรียนอนุบาลสองเลย
อ๋อ
แต่ว่าบ่ทันได้หูจักเลี้ยงดอกเลขหนึ่งเลขสองบ่ทันหูฟ้า
อืม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มันบอกแล้ว
เดี๋ยวนะ
มันบอกงวด
เมื่อนั้นฝันได้ศูนย์ศูนย์แปดก็ได้
อืม
แต่ว่าตัวทั้งที่บ่ ได้ได้หกตัวแต่ว่าอีกอีกสามตัวบ่บ่ได้ข้างหน้าจำบ่ได้
ถ้ามันไปนอนเฝ้า
ก็เลยจำมาแต่ศูนย์ศูนย์แปดไป
ถ้ามันไปนอนเฝ้าขอโคตรอยู่หน้ามันฝันแหมมึงดู ปูนั่นน่ะ ปูพ่ออีพ่อน่ะมาบอกมามาว่าท่านมายืนอยู่ตีนอีพ่ออีพ่อพอเห็นบอกว่าท่าน
อืม
ปูมาให้เลขกันสิบเก้าหั่นน่ะ
อืม
มันว่า มาให้เลขหนึ่งกับเลขเก้าหั่นน่ะว่าท่านปูหนีแล้วย้ายเถ่าเลยมาอีก บอกเสียมันแหมพ่อไปซื้อแตลอตเตอรี่มันเลยบอกมันบ่ได้มันบ่ถือลอตเตอรี่มันบ่ได้
อืม ไม่ได้ละมันไม่ถึง
เลขใต้ดินบ่ซื้อมันก็ออกสิบเก้าตรงๆนี่แล้ว
<coughs> ออกเรียก
โอ้เลขโอนออก น้องอ้อยแม่ว่าแม่ ปูพ่ออีพ่อแม่มันว่า
เนี่ย
ปูไปแล้ว
แสดงว่าอัจฉริยะท่านแล้วเราเก่งกว่านี้
ยายเฒ่าก็มาอีกมันว่าก็มาให้เลขหนึ่งกับเก้าคนเด้มันว่าแหม
อืม บอกตัวเดียวกัน
บอกตัวเดียวกัน แต่ว่าบัดนี้มันว่าพระเจ้าอยู่หัวมาบอกมัน
แกแกแกบอกเมื่อไหร่มันขึ้นหรือ
เมื่อก่อนนี่มันบอกก็พอ
ว่า
มันว่าพ่อ
ต้องตามที่มือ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 
พ่อต้องเสียอ่อยเด้อว่า
มือนี่มันเลขที่
เลขสิออกมืออื่นมือหื้อนี่แหม
มื้อก่อนนี่ติแก
เออมือว่ามือก้อนมันว่าพระเจ้าอยู่หัวบอกมาบอกมาบอกอ่อยแหม่พ่อต้องเสียอ่อยเด้อ
เว้า
เพิ่นให้ศูนย์ศูนย์หนึ่งกันน่ะมันวางสิแหม่
อืม
อืม
พอเล็กคอยก็เล็กคิดว่าเพิ่นกับราชการที่สิบนี่เนาะ
เออ
ก็บ่แน่แล้ว อาจเพิ่นสิบ่
มันจะออกศูนย์หนึ่งศูนย์ก็ไป
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ซื้อซื้อซื้อนั่นแล้วตีครับ
ตัวอื่นก็สร้างแล้วเราซื้อตัวตัวตัวหน้าไว้เนาะ
ไม่ใช่ก็ ซื้อสองสองชุดเท่านั้นก็คือซื้อตามศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็โต๊ดเลยบัดนี้
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ข้อยสิซื้ออยู่ข้อยสิลองอยู่ดิเพราะว่ามันบอกยามใดข้อยบ่เชื่อจักเที่ยบอกข้อยสิลองอยู่
เออ
อันร่องเพิ่นบ่ถือเด้บัด
ก็สิสิสิเอาไป
จังว่าข้อยว่านี่ล่ะเดี๋ยว
แฮงอยู่ใกล้กะมับเจ้าของนี่บัด
มันออกงวดมันออกปีกายจะจื้อได้บ่เลขห้าหกหกห้าออกดูๆนะ
อืม
บอกงวดนี้บอกห้าหกมันบ่มันก็ออกห้าหก บอกรวดงวดวะ ก็หกกับห้าแน่เลขโคตรพ่อโคตรแม่ยังสิมาแต่ตกเก้านะมึงเว้าแนวอื่นบ่เป็นบ่นะ
ออกมาออกตัวก็วันนี้
ออกอยู่ซาดนั่นแหม่ค่อยมาถึงจ้าเสีย
<laughs> ว่าแม่นอัน ผู้ผมยาวตี
เออ
สิบห้าสิบหกสิบห้าสิบหกน่ะ
เลข เลขคนพ่อคนแม่สิมาออกแต่ตกเก้าแต่เว้าแนวอื่นบ่เป็นบ่ว่าออกมาถึงอยู่ซาดนั่นบ่ได้จักเที่ยเงินแม่ข่อยยัง ตามสัตว์ปอกปอกอยู่ยาย ถ้ามันมีอะไรก็ซื้อเอาแต่แม่สี่สองมาสั่น ห่วย ถ้ากูเป็นหมาสั่นไปซื้อได้อีหลีได้ห้าพันงวดนั่น
อืม
เออ
งวด
ที่เตรียมไว้เลยสิ
ตรงๆเลยค่ะมันบอกบอกตรงๆเลย ในเหยียบหัว
วันนี้นี่
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่งว่าสั่น
อืม
ก็ก็อยากหัวเนาะเลขคนพ่อคนแม่ยังสิออกแต่ตัวเก่าถึงว่าได้อื่นบ่เป็นบ่ว่าสั่น
อ่า ใจเที่ยงศูนย์ศูนย์แปดกันได้จะตื่นขึ้นมาจำได้ผมก็ของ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 ลืมไปนี่ของของมาคิดตัวนี้
คลิปหลอนๆมาหลอนปีละเทียได้อเพิ่นว่า
มันตอนนี้ติ
ที่เจน
คลิปหลอนๆมาหลอนปีละเทีย
สิบนี่แล้ว ศูนย์หนึ่งศูนย์ยังวะ แล้วการที่เจพระเจ้าแผ่นดินนั่นบ่
บ่สร้างเด้เนาะพ่อเนาะ
นี่แหละพี่น้องเด็กน้อยบอกเลขว่าซั่น
อายุเราก็แปดเก้าห้าโอ้
เบิ่งเอาเด้อ
มัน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 เบาค่ะค่ะมันบ่บอกมันสิบ่บอกเลยเด้
ศูนย์เจ็ดมันก็
อืม
บ่ฮู้จักมันสิ
ถามผมปาก
บ่ปากบ่ฮู้จักหรอกมันว่าไปหาเอาโลดมันว่า
เออ
บัดนี้จังได๋จังไปว่าพ่อสิไปยากอีหยังก็พระเจ้าอยู่หัวก็มาหาอ้อยเด้เพิ่นก็ให้ศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นเด้
มัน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 มักติดอยู่ดิ ยังไงบอก
มันบอกถึกมันแต่สังทุเทียยังว่าปีกายก็ห้าหกหกห้าอยู่ซาดนั่น
อ่า
สองสี่มันก็ให้ก็เลยลองซื้อก็ได้ห้าพันอยู่พอมันก็ได้อีหยัง
<laughs> มันก็ มันก็ถือสยามแล้วมันบอกแตะเก่า
อืม พอมันก็มันก็ถือพอมันก็ถือน้ำอยู่ปีกายนี่ แต่ว่าปีนี้มันหัวก็บอกสองเทียนี่เทียอยู่หน้ากับสิบเก้าเนี่ยหัวก็มาเว้าขึ้นมาอีกนี่ เลยว่าสิลองอยู่ให้มันฮอด
มันสิขายให้นั่น
ฮะ
ขายให้นั่นมาปอบ
บ่ข้อยสิขาย <laughs> ข้อยสิขายแม่นหมดนั่นล่ะเพราะเพราะมันได้สมควรแน่นนะ
ตัวเดียวป้อมโลดศูนย์ศูนย์
แม่นแม่นมันได้
ขายซะ
คือแนวรถนะ
ให้สวนหิมพานต์น่ะ ยังดอกเอามาป้อมใส่หีมาบ่อน
ข่อยก็สิว่าจังซั่นละเดียวนี้
มันสิบ่เอาอยู่บ่หมู่ก็สิซุ่มนี่บัดนี้
จัง
จักสิซุ่มแนวใด
จังทำบักเดชมันสิบอกถือบ่
โอ้ยไปตามพี่บ้ามัน
แต่ถามหยังมันรู้จักคือแนวเนาะ
นี่แหละค่ะพี่น้องเรียกหลานเพิ่นบอกศูนย์ศูนย์หนึ่งเพิ่นว่าเลขหลานเพิ่นบอกถือดีมาตลอดว่าซั่นเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมืออื่นมือเฮือนี่ เด็กน้อยร่วม
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งบอกแล้วเว้าแล้วบ่ไปถามโง่ไปถามคืนบ่ฮู้จักหยังว่าซั่นว่า
ข้อยสิบอกเลขคือซุ่ม YouTube ไปนี่ไปวัดนี่ก็ได้มาหกตัว ไปวัดนั่นก็ได้มาหกตัว
ห่วยเปิดเบิ่งรถยังวะ
มื้อนึงไป มื้อนึงไปสิบสองวัด
สิบสองหกเจ็ดสิบสองเกี้ยวมันหลายตัวเนาะ
เออได้มาจ้ะมาเชื่อบัดนี้
ไปเฮียนนี่บ่ซื้อเลขโดนแล้วดิจังไดจังหาออกมามาพ้อ